คุณสีจิ้นผิงกำลังจะก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของประเทศจีน พร้อมๆกับคุณหลี่เค่อเฉียงครับที่กำลังจะก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศจีน ทั้งคู่ครับถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการปฏิรูปเศรษฐกิจ และทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะมาชี้อนาคตของประเทศและคนทั้งโลกครับ หลังจากที่คุณสีจิ้นผิงได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์และผู้บัญชาการทหารสูงสุดของจีนนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็ได้ถูกวางตัวให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ในขณะที่คุณหลี่เค่อเฉียงก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับ ทั้งสองท่านมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะเดินหน้าปฏิรูปเศรษฐกิจที่คุณหูจินเทาและเหวินเจียเป่าพยายามที่จะทำมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีครับโดยเฉพาะความตั้งใจลดการพึ่งพาการส่งออกลดการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานโดยจะพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศให้มากขึ้น ทั้งนี้ผู้นำจีนท่านใหม่ตั้งเป้าการเติบโตทางเศรษฐกิจสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไว้ที่ระดับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ปีที่ผ่านมา จี ดี พี ของจีนเติบโตเพียงแค่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่แม้จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างมากเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอื่นๆแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขอัตราการเติบโตที่ต่ำที่สุดในรอบกว่า สิบสาม ปีครับ แต่สิ่งที่คุณสีจิ้นผิงจะเริ่มสานฝันเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ด้วยการปรับโครงสร้างคณะรัฐมนตรีให้มีความคล่องตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นและเตรียมที่จะเสนอมาตรการที่จะมายกระดับรายได้ของประชาชนคนจีนที่ส่วนมากยังเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยเพื่อลดช่องว่างระหว่างคนจนและคนรวยให้แคบลง ส่วนแผนพัฒนาเศรษฐกิจระยะเวลา ห้า ปีที่ประกาศออกมาก่อนหน้านี้ก็ถือว่าน่าสนใจเช่นกันครับโดยเฉพาะการสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจระหว่างภาคการนำเข้าและการส่งออกด้วยการกระตุ้นบรรยากาศการบริโภคของภาคประชาชนควบคู่ไปกับการยกระดับความเป็นอยู่ทางสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนไปพร้อมๆกันครับสอดคล้องกับสิ่งที่หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal และ Financial Times อยากจะเห็นนโยบายที่เป็นรูปธรรมจากรัฐบาลจีนชุดใหม่ เพราะนี่คือธงที่รัฐบาลจีนตั้งเอาไว้เพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลให้อยู่รอดท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่มักจะเกี่ยวข้องกับปัญหาคอร์รัปชันเสมอมาครับ การตั้งเป้าหมายตัวเลข จี ดี พี ของประเทศจีนนั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญนะครับในการที่จะมาชี้ถึงผลสำเร็จของการปฏิรูปเศรษฐกิจในอนาคตแต่การที่จะไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนของคนทั้งประเทศควบคู่ไปกับการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยและคนจนนั้นถือว่าเป็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่าและก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากสำหรับผู้นำจีนท่านใหม่ครับกลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ